ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บพี่น้อง ให้เข้าไปติดตามช่องยูทูบของยายจิ๋มแซ่บอีสานบ้านเฮา พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวเป็นค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มมาทอดหมูค่ะ ทอดหมูตำแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่า ยายจิ๋มได้เคล็ดลับอีหยังน้อมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ค่ะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันค่ะ มาเริ่มหั่นหมูกันค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็คือเฮาต้องสังเกตเบิ่งว่าเส้นหมูมันยาวไปทางใดค่ะ เฮาก็สิตัดขวางทางเส้นมันค่ะ เฮาสิบ่ตัดทางยาวเส้นมัน มันก็สิเฮ็ดให้หมูนี่พลอยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิเอาไปหมักค่ะ ยายจิ๋มหมักค้างคืนไว้ค่ะพี่น้องคะ ใส่น้ำมันพืชไปจักหน่อยค่ะ หมูก็สิได้นุ่มๆ พี่น้อง เคล็ดลับของยายจิ๋มค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิหั่นให้มันแล้ว แล้วก็สิไปหมักค้างคืนไว้ค่ะ อ้าว ทุบกระเทียมใส่แล้ว เฮาก็สิมาปรุงกันค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ คนอร์ค่ะ ยายจิ๋มใส่พริกไทยไปนำค่ะ มันสิได้หอมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตาลจักหน่อยค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ เอา เกลืออีกจักนิดนึงค่ะพี่น้อง มันก็สิได้นัวค่ะ จากนั้นยายจิ๋มก็สิขยำ ขยำ ขยำ ให้มันเข้ากันแล้วก็จั่งสิใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิมาทอดกันจ้า ยายจิ๋มเทออกจากถุงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็สิไปทอดกันค่ะ ยายจิ๋มตั้งกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวกระทะฮ้อนแล้วยายจิ๋มก็สิเอาน้ำมันใส่ แล้วก็เอาหมูลงไปทอดค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มเอาหมูลงไปหมดแล้วค่ะพี่น้อง หมดพอดีค่ะ ได้กระทะหนึ่งค่ะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นยายจิ๋มก็สิมาเตรียมแนวสิไปตำแจ่วค่ะ บักพริกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หมูก็สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง ทอดหมูยายจิ๋มสิสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยอยู่ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเอาขึ้นไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เอาใส่ตะแกรงให้มันสะเด็ดน้ำมันไว้ เนี่ย เวลาเฮากินมันก็จั่งสิน้ำมันบ่หลายครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเริ่มตำแจ่วกันค่ะพี่น้อง หลังจากที่ยายจิ๋มจี่บักพริกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาตำกันค่ะ เริ่มแหลกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็สิเอาบักเขือเทศใส่ ตอนใส่บักเขือเทศนี่มันก็สิตำแฮงบ่ได้พี่น้อง มันสิกระเด็นใส่ตายายจิ๋ม เอามาใส่บักเขือเทศกันบัดนี้ ยายจิ๋มก็สิค่อยๆ ตำดอกพี่น้อง มันสิมอดกระบองยายจิ๋มก่อน แหลกแล้วก็มาปรุงกันค่ะ ยายจิ๋มก็ใส่น้ำปลาลงไป ปลาแดกจักหน่อย ตามด้วยชูรส ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอา ยายจิ๋มก็สิหั่นผักชีใส่จักหน่อยค่ะ เพื่อความหอม แล้วล่ะพี่น้อง แจ่วยายจิ๋มกับทอดหมู มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มทอดหมูค่ะ ตำแจ่วพี่น้อง พุ้นน่ะแจ่วยายจิ๋ม แจ่วมะเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะนี่แหละค่ะ มีเรดิช มีสลัดแก้ว พริกหวานค่ะพี่น้องค่ะ มา มาแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้อง นำกันค่ะ ข้าวเหนียว มาพี่น้องมา ทอดหมู ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พุ้นน่ะ ข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่ออีหลีเด้อพี่น้อง <laughs>
อ้าว พี่น้อง จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ แจ่วบักเขือเทศ หมูก็นุ่มนะพี่น้อง ยายจิ๋มมักค้างคืนน่ะ เข้ากันดีขนาดพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่ว ทอดหมู หมูนุ่มๆ
แซ่บพี่น้องแซ่บ นะ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะคะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิเน้นเฮ็ดค่ะพี่น้องคะ กินให้เบิ่งแหน่นิดหน่อยค่ะ แต่สิให้เน้นการเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เอาไปเฮ็ดกินได้ค่ะ อ่ะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ